สวัสดีครับ ผมนายธนกฤต ไชยชนะ รหัส หกสี่ศูนย์หกหนึ่งศูนย์หนึ่งห้าสอง วันนี้จะมาเล่าถึงเหตุการณ์ที่ผมโดนโกงจากร้านค้าออนไลน์ โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อตอนที่ผมกำลังเข้าสู่ปีหนึ่ง จากสถานการณ์โควิดทำให้การเรียนปรับเป็นการเรียนแบบออนไลน์ ผมจึงต้องการหูฟังที่มีคุณภาพสักคู่หนึ่งเพื่อมาใช้ในการเรียนครับผม และผมก็ได้ค้นพบร้านอินสตาแกรมร้านหนึ่งที่มีหูฟังที่มีคุณภาพตามที่ผมต้องการ ผมจึงได้ทำการตรวจสอบดูรีวิวและราคาสินค้าว่าเหมาะสมไหม และหลังจากนั้นผมก็ได้ตัดสินใจที่จะทักร้านค้านี้เพื่อตรวจเพื่อสอบถามถึงรายละเอียดและราคาของสินค้า พบว่าราคาและรายละเอียดนั้นเป็นไปตามที่ผมคาดหวังไว้ครับผม ผมจึงทำการสั่งซื้อโดยการโอนเงินและมอบสลิปและที่อยู่ไปให้กับทางร้านค้าครับ และทางร้านค้าได้ตอบกลับมาว่าจะทำการส่งเลขพัสดุมาให้ผมในเช้าในวันถัดไปครับผม แต่หลังจากนั้นผ่านไปแล้วสองวัน ทางร้านค้ายังไม่มีการตอบกลับโดยการหรือส่งเลขพัสดุมาให้ผม ผมจึงทำการค้นหาร้านค้าเพื่อจะทักไปสอบถามว่าเลขพัสดุจะมาเมื่อไหร่ครับผม แต่พบว่าร้านค้านั้นผมไม่สามารถค้นค้นหาเจอได้แล้วทำให้ผมรู้ว่าตอนนั้นผมโดนโกงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ผมจึงทำการแก้ไขปัญหาตอนนั้นโดยการเข้าไปแจ้งความที่สถานีตำรวจ โดยผมผมรวบรวมหลักฐานแชทที่ผมเคยแคปหน้าจอเก็บไว้ เมื่อตอนที่ทักถามรายละเอียดของสินค้าตอนนั้นครับผม หลังจากที่ผมทำการแจ้งความเสร็จแล้ว ผมก็ได้ทำการเดินทางไปที่ธนาคารเพื่อทำการอายัดบัญชีของร้านค้าที่โกงผมไปนะครับผม แต่หลังจากนั้นที่ผมทำการไปตรวจสอบอายัดบัญชี พบว่าทางปลายทางนั้นได้ทำการปิดบัญชีหนีไปแล้วครับผม ที่ผมนำเหตุการณ์นี้มาเล่าครับผม เพราะว่าปัจจุบันนี้การซื้อของออนไลน์นั้นเป็นเรื่องที่ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้น บางคนจึงใช้โอกาสนี้ในการหลอกลวงผู้อื่น ผมจึงมาเล่าเหตุการณ์ของผมให้ฟังเพื่อจะเป็นอุทาหรณ์ให้ทุกคนระมัดระวังตัวมากยิ่งขึ้นครับผม จากนี้ก็ขอให้ทุกคนระมัดระวังตัวในการซื้อของออนไลน์และขอให้ทุกคนโชคดีกับการซื้อของครับผม สวัสดีครับ